สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสำหรับมวยคืนนี้นะครับนั่นก็คือศึกวันลุมพินี หกสิบแปด นะครับเราก็ขอเริ่มด้วยนะครับคู่ของป้อมเพชร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็จะเจอกับสุริยันเล็กนะครับพอเย็นยิ่งนะครับซึ่งคู่นี้นะครับในอดีตก็เจอกันมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าวันนั้นนี่สนุกดุเดือดมากๆนะครับต่างฝ่ายต่างโดนนับนะครับผลก็ปรากฏว่านี่ป้อมเพชรนะครับวันนั้นก็พลิกชนะสุริยันเล็กชนิดที่ว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับคู่นี้นะครับเจอกันไฟท์ที่สองนะครับวันนี้นี่ผมยังชอบไปที่ความสดความหนุ่มความแรงแล้วก็ความใหญ่นะครับของป้อมเพชรนะครับวันนี้นะครับจะสามารถนะครับชนะนะครับเจ้าสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งได้นะครับชนิดที่ว่าสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะครับและมวยคู่ต่อมานะครับระหว่างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับเจอกับคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับรูปร่างนี่มวยคู่นี้ถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับนานๆทีนะครับจะได้เห็นยอดเหล็กเพชรนี่เจอกับนักมวยที่รูปร่างนี่เหมือนกันนะครับคู่นี้และเป็นมวยสไตล์เดียวกันด้วยนะครับยอดเหล็กเพชรนี่ห่างหายจากสังเวียนมานานนะครับเนื่องจากมีอาการนะครับเรียกได้ว่าบาดเจ็บนะครับที่บริเวณกรามนะครับคราวนี้นะครับก็มาเจอมวยแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างคมอาวุธนะครับคู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่ความเก๋านะครับของยอดเหล็กเพชรนะครับจะสามารถชนะคมอาวุธชนิดที่ว่าดุเดือดเร้าใจนะครับและคู่ต่อมานะครับคู่นี้นี่โอ้โหดูรูปร่างแล้วนี่โอ้โหสิบหมื่นนะครับโค้ชนายนะครับเจอกับไทสันเฮริสันนะครับคู่นี้ดูว่าโค้ชนายนะครับจะเสียเปรียบรูปร่างอย่างชัดเจนนะครับเจ้าไทสันนี่ก็เพิ่งกลับมานะครับหลังจากที่โดนกุหลาบดำนะครับต่อยขี้แตกนะครับในไฟต์ก่อนนะครับดูว่าไฟต์นี้นี่ดูว่าเขาใครนะครับจะแจ้งเกิดนะครับต่างคนก็ต่างอยากมาแจ้งเกิดนะครับคู่นี้นี่ในมุมมองในความคิดนี่ผมยังชอบไปที่ไทสันเฮริสันนะครับนักมวยต่างชาตินี่แหละครับเพราะโดยรูปร่างนะครับที่ใหญ่กว่านะครับน่าจะนะครับชนะนะครับสิบหมื่นไปชนิดที่ว่าสนุกดุเดือดเร้าใจนะครับคู่นี้ก็วัดกันที่กำลังละครับและคู่ต่อมานะครับก็เป็นขวัญใจเด็กช่างนะครับนั่นก็คือปกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็จะเจอกับลัฟฟี่นะครับลัฟฟี่สิงห์ปาตองนี่นะครับคู่นี้นี่โอ้โหเรียกได้ว่าปกรณ์ของเรานะครับก็เล็กกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่นะครับกระดูกชั่วโมงบินนี้ไม่ได้เป็นสองรองรัฟฟี่นะครับคู่นี้นี่ผมยังชอบไปที่ปกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับถึงแม้ว่าจะห่างหายจากสังเวียนในประเทศไทยเป็นนานนะครับแต่นะครับไฟนี้นี่เขาตั้งใจนะครับอยากที่จะมาแจ้งเกิดนะครับในรายการวันนะครับปกรณ์นะครับจะชนะราฟฟี่ชนิดที่ว่าสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะครับสำหรับคู่นี้นะครับและคู่ต่อมานะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าดูมากๆนะครับ นั่นก็คือนะครับชาโดสิงห์มาวินนะครับก็จะเจอกับจิมมี่นะครับ โอ้คู่นี้นี่ชาโดนี่ก็เรียกได้ว่ากระดูกชั่วโมงบินนี่เป็นสองรองเจ้าจิมมี่อยู่แล้วนะครับดูว่าไฟนี้นะครับชาโดนะครับจะสามารถนะครับ ชนะมวยเก๋าอย่างจิมมี่ได้หรือไม่นะครับด้วยรูปร่างนี่ก็ถือว่าชาโดนี่ก็เล็กกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเล็กกว่าเยอะนะครับดูว่าคู่นี้นะครับอาจจะนะครับย้ำนะครับว่าอาจจะไม่ครบยกก็เป็นได้นะครับเพราะต่างคนนี่ต่างอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับคู่นี้นี่ผมยังชอบไปที่ชาโดนะครับเชียร์นักมวยไทยนะครับจะชนะนะครับจิมมี่นะครับด้วยความสดความหนุ่มของร่างกายนะครับและความกระหายนี่ตอนนี้เรียกว่าชาโดนี่แกมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะครับอยากที่จะไปชกในรายการวันใหญ่นะครับคราวนี้นะครับน่าจะนะครับชาโดน่าจะชนะเจ้าจิมมี่นะครับและคู่ต่อมานะครับก็เป็นการโคจรมาเจอกันนะครับของอดีตแชมเปี้ยนโลกนะครับวันแชมเปี้ยนชิพทั้งคู่นะครับนั่นก็คือเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสนะครับก็จะเจอกับอาลาวดีนะครับลามาสนอฟนะครับซึ่งคู่นี้นี่ก็เพิ่งพ้นโทษแบนมาด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ต่างฝ่ายก็ต่างโดนโทษแบนนะครับก็คราวนี้นะครับกลับมาในรอบหลายเดือนนะครับดูว่าใครนะครับจะสภาพร่างกายความฟิตดีกว่ากันนะครับก็ต่างคนต่างมีเป้าหมายนะครับแต่คู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่เพชรธนงเพชรเฟอร์กัสนะครับน่าจะทำผลงานออกมาได้ดีนะครับและคู่ต่อมานะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์นะครับนั่นก็คือเสือแบล็กทอพันสี่สิบเก้านะครับก็จะเจอกับคู่ปรับเก่านะครับอย่างเคียมรันนาบาตินะครับซึ่งในอดีตนะครับเสือแบล็กนี่เคยแพ้น็อกนะครับเพียงแค่ยกแรกนะครับและคราวนี้นะครับเสือแบล็กก็มีโอกาสนะครับได้มาแก้มือนะครับดูครับแหมโอ้โหดูเจ้าเคียมรันนี่แกก็ ก็เรียกได้ว่าหยอกแรงนะครับขู่แรงเลยนะครับรอดูนะครับว่า วันนี้นะครับใครนะครับจะหลับนะครับเสือแบล็กก็คงพกความแค้นมาเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับดูครับเจ้าเคียมรันนี่แกก็ท้าทายนะครับดูว่าคู่นี้นี่น่าจะไม่ครบยกอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ผมยังชอบไปที่เสือแบล็กนะครับมวยเจ้าบ้านนะครับวันนี้นี่น่าจะเรียกได้ว่าเตรียมมาครับมาชำระแค้นนะครับมาคิดบัญชีแค้นกับเจ้าเคียมรันนะครับไฟนี้น่าจะสนุกดุเดือดนะครับและคู่นี้นะครับย้ำว่าน่าจะไม่ครบยกอย่างแน่นอนนะครับใครพลาดก็มีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับแต่ถ้าให้ชอบนี่ผมยังชอบไปที่เสือแบล็กทอพานสี่สิบเก้านะครับจะชนะเคียมรันนาบติชนิดที่ว่าสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะครับและคู่ต่อมานะครับถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ในรายการนะครับนั่นก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับก็จะเจอกับก้องธรณีสอสมหมายนะครับเรียกได้ว่าประกบมาทีแรกนี่หลายคนก็มองว่าก้องธรณีนี่โอ้โหเรียกได้ว่ายังห่างซุปเปอร์เล็กนะครับแต่นะครับทางวันประกบมาแล้วเขาก็มองว่าสู้ได้นะครับคู่นี้นี่กระดูกชั่วโมงบินเรทราคาอะไรนี่ก็อยู่ทางฝั่งซุปเปอร์เล็กหมดแล้วครับและไฟนี้นะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ลดน้ำหนักมาถึงสิบสามกิโลนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับไฟนี้นะครับผมยังชอบไปที่นะครับมวยเก๋าเกมอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับจะชนะมวยสดอย่างก้องธรณีชนิดที่ว่าสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะครับยังเชื่อนะครับใน ซุปเปอร์เล็กนะครับว่าจะสามารถชนะนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มวยนะครับที่เรียกได้ว่าแฟนมวยตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับมวยต่ออย่างซุปเปอร์เล็กนะครับเจอกับมวยรองอย่างก้องธรณีนะครับดูว่าผลงานใครนะครับจะออกมาดีกว่ากันนะครับแต่ผมยังชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กนะครับและคู่เอกในรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์โลกนะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรองเวทนะครับระหว่างพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับกับโจนาธานดิเบลล่านะครับครั้งก่อนเนี่ยประกบกันแต่ยังไม่ได้เจอกันนะครับคู่นี้ต้องยกออกไปก่อนนะครับคราวนี้นะครับได้เจอกันแน่นอนนะครับได้ฟาดปากกันแน่นอนนะครับดูว่าใครนะครับจะเป็นแชมป์โลกนะครับพระจันทร์ฉายของเรานะครับดูจะเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่นะครับกระดูกชั่วโมงบินนี้ไม่ได้เป็นสองรองเจ้าดิเบลล่านะครับคู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่เจ้าบ้านนะครับอย่างพระจันทร์ฉายนะครับจะสามารถชนะนะครับเจ้าโจนาธานดิเบลล่าชนิดที่ว่าสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจและคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จนะครับอันนี้ก็คือความคิดและมุมมองนะครับแล้วแฟนมวยนะครับมีความคิดว่าคู่ไหนนะครับใครจะชนะบ้างก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ